ถึงไหนแหละพอแวะไปอ่านก็ลืม หลวงพ่อโหน่งวันที่9ค่ะที่9ตุลานะคะไม่เกี่ยวกับเดือนพฤศจิกา เราเลยที่9ตุลางานปีกนะคะไม่เกี่ยวกันไม่อันนี้เราพูดถึงกลุ่มปิดค่ะ แล้วก็งานไหว้ครูบ้านบารมีก็วันที่20 21แม่มองว่าจะไหว้ครูที่วัดแล้วไปมีลิเกเทศบาลมันก็มองคนละที่ไปสรุปว่าอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่จะจัดงานที่วัดทีเดียวเลย และที่เราจัดงาน2คืนเนี่ยคืนแรกถ้าไม่มีอะไรเลยก็จะเหงาไปแม่ก็เลยลงความเห็นว่าแม่คิดเองนะคะ จะจัดเป็นคอนเสิร์ตคืนหนึ่งแล้วก็ลิเกคืนหนึ่งในวันที่20และ21พฤศจิกางานไหว้ครูบ้านเรานะคะ แล้วแม่ก็จะเอาโดมมาตั้งไม่ให้เปียกเลยไม่ให้คนดูเปียกแล้วก็ให้ลิเกแสดงได้ นะคะแล้วก็แม่ขออนุญาตขายกลุ่มปิดนะคะสำหรับคนที่อยู่ไกลเพราะว่าบางคนอยู่ไกลอ่ะเขาบอกว่า คุณแม่คะช่วยขายกลุ่มปิดหน่อยเถอะค่ะ นะคะก็เลยจะขายกลุ่มปิด แต่ แม่จะขายทีเดียวเลย2วัน2วันคือซื้อทีเดียวก็ดูได้2วันเลยนะคะ2วันเนี่ยแม่จะขาย299ก็คือจะดูได้2วันเลยถูกไหมคะ ก็วันที่29วันที่20เป็นคอนเสิร์ต21เดี๋ยวไอ้นาไปพูดอีก20เป็นคอนเสิร์ต21เป็นลิเกนะคะแล้วก็ไม่เปียกจัดงานที่วัดปักแรดทีเดียวเลยค่ะ
เข้าที่นู่นน่ะ จะไปคุย
นะคะ ก็ นะคะเป็นอย่างนี้ก็คนอยู่ไกลสมมุติว่าเขามาไม่ได้
อะไรเอาอะไร
ก็คือวันดีพี่หนึ่งค่ะ ถ้ามาไม่ได้ก็ซื้อกลุ่มปิดกันนะคะ
เอาอะไร
เดี๋ยวก็จะขายกลุ่มปิดทีเดียวเลย
เดินแล้ว
ก็คือ299ดูได้2วันเลยนะคะอย่าหาว่าเป็นการรบกวนเลยเพราะว่าเดือนพฤศจิกาค่ะ20 21พฤศจิกานะคะขอให้ทุกคนสนับสนุนรอซื้อกลุ่มปิดกันด้วยนะคะ
กลับบ้านมาไม่ได้ไปต่อทุกคน กลับมาที่ต้องมีได้ไหม
ค่ะ
รถมันหนักเกิน ไปมาแล้ว จะไปทำไมโอ้โหท่าเกียร์กันได้
นะคะขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ อย่าว่าเป็นการรบกวนว่าขายกลุ่มปิดบ่อยจังเพราะว่าคนไกลๆค่ะเขาโทรมาขอร้องแม่นะคะให้ซื้อกลุ่มปิดให้ทำกลุ่มปิดหน่อยละกันคุณแม่เพราะว่าบางทีไปไม่ได้อยู่ภูเก็ตอยู่พังงาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากนะคะฝากบอกต่อๆด้วยค่ะ20 21นะคะแล้วใครที่มาหน้างานเนี่ยเราจะเก็บเก้าอี้แค่ตัวละ50 บาทเพื่อ ให้วัดนะคะ แล้วก็ใครที่จะมาจะจองห้องพักแถวบ้านโป่งก็ มีใกล้ๆงานเนี่ยเลยค่ะ
แม่เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
ใคร ที่ไหน ไปคะ นะคะ อย่าหาว่าเป็นการรบกวนนะคะ20 21พฤศจิกานะคะ แม่จะขายกลุ่มปิด2 วัน 299 บาท ซื้อทีเดียวเลยค่ะ แล้วดูได้2 วันนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วใครมาหน้างานก็เสียค่าเก้าอี้แค่50 บาท เก็บให้วัดนะคะ อย่าหาว่าเป็นการรบกวนนะคะ ขอนิดนึง นะคะ แล้วเพราะว่า5 วัน <laughs> เพราะว่า